ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota ตัว Vellfire นะครับซึ่งในระบบนะครับก็จะประกอบไปด้วยลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับชุดหลังนะครับติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งนะครับในส่วนตัวประตูสไลด์ แล้วก็มีทำการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะครับติดตู้ไว้ทางด้านท้าย นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกก็ประสบปัญหานะครับเวลาเปิดฟังเพลงปุ๊บนะครับเบสล้นนะครับกลบรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับฟังนะครับไม่ได้มิติและวิธีเสียงฟังกลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญฟังสักสองสามเพลงเกิดอาการล้าครับปัญหาคือนะครับเกิดจากนะครับเรื่องของความถี่ แล้วก็ในการ setup นะครับวันนี้ก็ได้นำรถให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบนะครับวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการติดตั้ง เจ้าตัว processor นะครับทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับหนึ่งนะครับ ใน system นะครับมีเจ้าตัว Power Amp นะครับนะครับเป็นของ Genesis ครับเป็น Amp ห้า Channel โดยการใช้ cross ที่ตัว Power Amp นะครับเป็นตัว Cut Off การทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว sub นะครับในการ Cut Off นะครับจะ Cut Off ได้นะครับความถี่นะครับจะขาดช่วงกันนะฮะหรือเรียกง่ายๆคือการ Cut Off นะครับ Cut Off แบบหยาบๆนะครับตัด Cut Off ทีไป ห้าสิบ โดดไปที แปดสิบ โดดไปที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับรวมทั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็ประสบปัญหานะครับในเรื่องนะครับการหักล้างนะครับความถี่ไม่ได้ต่อเนื่อง วันนี้เราก็ได้นำเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับเพื่อไปทำการแก้ไข นะครับในระบบอะคูสติกในรถ Toyota ตัว Vellfire พร้อมกับทำการ cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Vellfire นะครับ นะครับก็สามารถติดตั้งเจ้าตัวลำโพง นะครับ center ได้นะครับวันนี้เราทำการเพิ่มตัวลำโพง center นะครับซึ่งมีตำแหน่งให้เราได้ทำการติดตั้งอยู่ที่บน dashboard นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว processor ตัวนี้นะครับ ไป cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพง center ลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota ตัว Vellfire คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ
People love make me woman or clouds above. All that for my love, Stand. I'm glad that I'm alive.
ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับในรถ Toyota ตัว Vellfire นี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับใน system นะครับ เราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front ครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ พร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้า ชุดหลังนะครับ center แล้วก็จะตัว SubWoofer นะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับทำการปรับแต่งนะครับค่า parametric นะครับเพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถโตโยต้าตัว Vellfire คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง center นะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับเพื่อจะเพิ่มเสียงคนร้องจริงๆแล้วนะครับ การติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง เพราะในการทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับ midrange นะครับชุดหน้านะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับเราทำงานปุ๊บเนี่ยตำแหน่งในการติดตั้งจะมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะมีนะครับย่านความถี่บางย่านนะครับที่มันขาดหายไป เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะนำเจ้าตัวลำโพง center นะครับมาชดเชยนะครับในย่านความถี่นะครับที่มันขาดหายไปด้วยตำแหน่งในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเลือกตำแหน่งได้นะครับเพราะเราต้องมาทำการติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับ โดยใช้นะครับเจ้าตัวลำโพง center มาเสริมนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับให้ได้มิติและ soundstage บน dashboard นะครับนี่คือข้อดีนะครับของการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับ เจ้าตัวลำโพง center นะครับว่าทำงานในรูปแบบไหน ให้เวทีเสียงรูปแบบไหน แล้วผมก็จะเปิดเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็ SubWoofer นะครับฟังนะครับ เดี๋ยวจะได้มิติและเวทีเสียงที่ชัดเจนนะครับ ได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับ เสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมพลิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเจ้าตัวลำโพง center ก่อนนะครับ อยู่หน้านะฮะตัวนี้อยู่ที่channel ที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด play นะฮะนะครับ ผมจะเปิดลำโพง center นะครับ นี่คือการทำงานของตัวลำโพง center
Do that to me one more time.
เห็นไหมครับ เสียงกลางนี่กว้างเห็นไหมครับนะครับปลายแหลมพลิ้วเก็บรายละเอียดชัดเจนนะ
Once is never enough
ครับ
with a man like you.
เดี๋ยวผมจะเปิดเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะเสริม กันนะครับ แล้วได้มิติและ
Oh, do that to me one more time.
soundstage บน dashboard นะครับ เดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังนะครับ
Can never get enough
ชุดหน้าอยู่ที่หนึ่ง สองนะครับ
of a man like you. Oh, kiss me like you just did.
เห็นไหมครับเวลาผมเปิดนะครับเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าเสริมไปปุ๊บนะครับวิธีเสียงครับได้ soundstage บน dashboard นะครับรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นชัดเจนนะครับ เสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับ ฟังนะครับได้เป็นธรรมชาติมากเลยครับ เดี๋ยวฟังกันต่อนะครับ
Oh, baby, do that to me once again.
เดี๋ยวผมจะเปิดชุดหลังนะครับ เห็นว่ามันเสริมกันนะครับ เห็นไหมมิติรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่น
Pass it by me one more time.
ผมจะเปิด SubWoofer นะครับ
Once just isn't enough for my heart to hear. Oh, tell it to me one more time. I can never hear enough while I got you near. Oh, say those words again, like you just did. Oh, baby, tell it to me once again. Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you. Oh, kiss me like you just did. Oh, baby.
ครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องชัดๆนะครับโปร่งใสนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ และนอกจากนั้นครับเราได้ Sound Stage อยู่บน dashboard และที่ประเด็นสำคัญนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota ตัว Vellfire คันนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกนะครับจะนั่งตำแหน่งตรงไหนนะครับ จะได้มิติและวิธีเสียงเป็นมิติเดียวกันนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Toyota ตัว Vellfire คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota ตัว Vellfire นะครับหรือตัว Alphard นะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงใหม่แล้วครับเวลาฟังรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ ฟังรู้สึกมันล้านะครับ ฟังแล้ว รายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับโดนกลืนหมดนะครับไม่ได้ยินรายละเอียดของชิ้นดนตรีได้โดดเด่นและชัดเจนนะครับก็สามารถนำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราก็จะทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ตรงไหนใช้ได้เราก็ใช้ไปส่วนไหนเราจะเพิ่มเติมเราก็เพิ่มเติมไปเพื่อให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นเหมือนกับรถโตโยต้าตัว Vellfire คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center พร้อมกับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว processor ในรถโตโยต้าตัว Vellfire คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ